ชั่วโมงมันเราจะดูหลังจุดไอ้หน้าจุดนะครับ หลังจุดเราไม่ดู โอเคเนาะอันนี้จะประกันสองปีหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นระบบเกียร์ shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลัง เวลาเราใส่เกียร์หลักแล้วก็เกียร์รองเต่ากระต่าย แล้วค่อยกด shuttle นะครับผม อันนี้ shuttle เดินหน้าถอยหลัง ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ เวลายก shuttle เดินหน้าถอยหลังเท่าไหร่นี่สี่เกียร์ ถอยหลังก็ได้สี่เกียร์เหมือนกันนะครับผม
ครับผม
เวลาไถนาดันดินก็สอง อ่าถ้าเราคล่องแล้วก็สองกระต่ายก็ได้ แต่ถ้าเรายังไม่คล่องเอาสี่เต่าไปก่อนเนี่ยครับเกียร์สี่แล้วก็อันนี้มีกระต่ายกระเต่านะครับ อ่า โอเคนะครับผม ไอตัวนี้ตัวที่ไม่รับประกันมีประมาณ ยี่สิบหก รายการ ยี่สิบหก รายการจะมีพวกซีล พวกท่อยาง พวกอะไรพวกนี้ครับ มีอยู่ในสมุดรับประกัน
อ๋อ
จะแจ้งให้ทราบ นะครับผม ตอนนี้ลูกค้าได้ลงถ่ายลงอะไรยังครับ
ยังเลยครับ
ยังเนาะ
แต่ก็เอาไปลองอยู่
ลอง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 คล่องยัง หรือยังไม่ได้ลองเท่าไหร่
ก็ลองนิดนึงครับ
อืมลองนิดนึงเนาะ ไอ้ตัวนี้ลูกค้าเอามาใช้เกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับ
ก็
ไถนาหรือว่าทำสวน
ไถนานี่แหละครับไถนานี่นะ
อ๋อไถนาโอเคครับไถนา มันจะได้ดินสวยหน่อยเพราะว่ามันหกผานใช่ไหมเนี่ย หกผานมันจะก้อนใหญ่หน่อย ยี่สิบหก ยี่สิบสองนิ้วหกผาน อืม แล้วไอ้ลูกค้าสงสัยอะไรเกี่ยวกับตัวรถไหมครับผม อ่าผมจะแจ้งอีกอันหนึ่งเวลาลูกค้า เดินทาง ที่ไม่ได้ใช้การไถนะครับ กดปิดนะครับหมุนมาทางนี้จะปิด ถ้ากดเปิดนี่เขาจะเปิดไว้ให้แล้ว
อืม กัน
อันนี้ตัวเขาเรียกว่าตัวปรับตก ถ้าเราเราเปิดเยอะมันก็จะตกเร็วขึ้นเร็วตกเร็ว แต่ถ้าเราปิดก็คือมันจะล็อกไว้เลย เวลาเราเราขึ้นผานสุดแล้วเราขับเดินทางไงครับเราก็กดล็อกไว้ กันไฮดรอลิกมันไปจ่ายกับท่อ ถ้ามันไม่จ่ายคือมันป้องกันการสึกหรอของไอ้พวกฝาไฮพวกนี้ครับผม เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีโช้คใช่ไหมครับ พอตกปุ๊บกระแทก ถ้าเราไม่ล็อกน้ำมันจ่ายเข้าไปปุ๊บเป็นแรงดัน แรงดันน้ำมันมันแรงอยู่แล้ว มันจะทำให้หักครับผม
ครับ
มันจะทำให้ฝาไฮหักได้ ก็รบกวนให้ล็อกเนี่ยครับ ก็จะมีเนี่ยครับ พี ที โอ อ่า ตัวนี้จะมี safety อยู่ไม่เหยียบคลัตช์สตาร์ทไม่ติด พี ที โอ ไม่อยู่เกียร์ว่างสตาร์ทไม่ติด แล้วอีกแบบหนึ่งคือน้ำมันแห้งสตาร์ทไม่ติด แล้วก็ถ้ารถจะคว่ำมันจะดับเครื่องอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้
ใช่ไหมครับรุ่นนี้ดับเครื่องอัตโนมัติ
ครับผมถ้าถ้าครับผม มันดับอัตโนมัติเลยอย่าตกใจเวลามันเอียงมาก ถ้ามันรู้สึกว่าเอียงมากปุ๊บอ่าเซ็นเซอร์มันจะทำงานดับปุ๊บแล้วก็ให้รถมันไหลไปอยู่ในภพอื่น
อ๋อ แล้วรุ่นก่อนรุ่นก่อนมันไม่ดับ
ยังครับ ยังไม่ดับ
แต่รุ่นนี้ดับแล้ว
รุ่นนี้ดับแล้วครับ ตัวนี้ เอส พี ดับแล้วรุ่นใหม่
ตัวนี้มันทำมา
ยังไงนะครับ
ได้กี่ปีแล้วครับตัวนี้เอสพี
อันนี้ผมผมผมไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ตัวกี่ปีเนี่ย
ไม่เอส พี มัน
เอส พีมันจะ
ครึ่งปีที่แล้วหรือว่ายังไง
มันมันคือ มา เอส พี คือมันใหม่กว่า เพิ่มอุปอ่าเพิ่มพวกเซ็นเซอร์ขึ้นมากับเพิ่มกล่องนี้ขึ้นมา
อ๋อ
พวกเอส
อ๋อครับ
พี แต่ตัวโครงตัวเครื่องก็เหมือนเดิมครับผม ถ้ารุ่นเดียวกันนะในตระกูล สี่สิบ เพิ่ม เอส พี มากับพวกเซ็นเซอร์เนี่ยครับ พวกเซ็นเซอร์ไอ้พวกเนี่ยนะครับ เนี่ยถ้าพวกถ้าลูกค้าจอดนานๆลูกค้าก็ล็อกเกียร์นะครับเนี่ยกดเอ้ยล็อกคลัตช์กันคลัตช์ไม่จากเหยียบแล้วก็เอามือกด ให้มันล็อกครับเนี่ยให้มันลงตัวนี้
อ๋อ ไม่เคยล็อกแล้ว
อืมกันคลัตช์ไม่จาก เพราะว่าถ้าเราจอดนานๆตั้งครับผมเหยียบปุ๊บแล้วก็เอามือกด
<laughs> อ่านะครับล็อกคาด อ่า
เนี่ยครับ อ่ะพี่ปล่อยนั่นมันก็จะอยู่
อ่า ล็อกคาด
เวลาพี่จอดอาทิตย์สองอาทิตย์กันคลัตช์ไม่จากคือ save คลัตช์เราไปด้วย
อ๋อ
ครับผม แล้วก็ตัวนี้มันจะมี parking ล็อกเบรก
ตัวนี้ล็อกเบรกนะ
เหยียบแล้วก็ดึงครับผมเหยียบแล้วก็ดันไปข้างหน้า เนี่ยครับ พอเราเหยียบปุ๊บมันก็จะหลุด
ตัวนี้เบรกนี้ถ้ามันถ้าเราปลดออกมันมันล็อกทีละข้างใช่ไหมครับหรือยังไง
ปลดได้ครับ ครับคือมันจะเหยียบทีละข้าง เหยียบซ้ายหมุนซ้าย
อืม
เหยียบขวาหมุนขวา
การเลี้ยวมันจะดีกว่าเดิม
ถามว่าการเลี้ยวดีกว่าเดิมคือมันจะหมุนได้ในวงแคบครับ
อืม
เฉพาะคนที่คล่องนะครับ เนี่ยเราก็ปลดตัวนี้ออกแค่นั้นเอง
มันมีข้อเสียไหมครับ
ถามว่าข้อเสียไหมก็คือถ้าเราไม่คล่องอ่ะ มันอันตราย เพราะมันหมุนพี่ถ้าพี่เคยขับไอ้รถไถเดินตามอ่ะ พี่บีบปุ๊บมันหมุนเลย
มันเหมือนกับกำเลี้ยวเนาะ
มันฟาดเลยฟืดอันนี้เหมือนกัน ถ้าเราเหยียบข้างใดข้างหนึ่งมันจะหมุนอย่างนั้นเลยครับ
อืม
แนะนำไม่เหยียบสองข้างเพราะมันสี่ล้อ แต่ว่าถ้าเราคล่องส่วนมากคนที่ใช้อะเขาใช้ เวลาเขาเรียกอะไรนะปั่นโรตารี่อ่ะ
ครับ
เวลาเข้าโค้งเขาขี้เกียจยกโรตารี่แต่ว่ามันจะทำให้โรตารี่เสียนะ <laughs> บอกไว้ก่อน
มันเหวี่ยงเนาะ
เออมันเวียง
กับแขนข้างหลังเนาะ
ส่วนส่วนมากถ้าถ้าพี่ปั่นโรตารี่เวลาพี่จะเลี้ยวลุกแนะนำให้ยกขึ้น
ยกช่วย
ถ้าไม่ยกถ้าถ้าไม่ยกปุ๊บมันมีไอ้ตัวไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้ตัวย้อยมันจะหัก แล้วก็โรตารี่จะพังง่าย เวลาไม่ยก เพราะเวลาเข้าโค้งปุ๊บมันจะมีสกีซ้ายขวาใช่ไหมครับ เข้าโค้งถ้าเราไม่ยกปุ๊บมันจะไปชนดินชนอะไรชนไปชนมามันจะพัง แล้วไอ้ เขาเรียกอะไรใบมีดข้างในอ่ะเวลาถ้าไม่ยกช่วงเข้าโค้งปุ๊บ สมมติเราเลี้ยวซ้าย มันก็จะกระแคงซ้ายใช่ไหมครับ ปกติโรตารี่เขาให้ยกสูงฝั่งหนึ่ง ให้ตั้งให้ยกสูงฝั่งหนึ่งเพื่อป้องกันการเลี้ยวถ้าเราเลี้ยวฝั่งไหนบ่อยก็ส่วนมากเขาจะตั้งฝั่งขวาเขาจะหักขวาบ่อยตามระยะเลี้ยว
อืม
ให้ขวาสูงไว้กันเวลาเรายกขึ้น หรือเวลาเราลืมยกอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเราหักลงรถมันเอียงใช่ไหมครับ มันจะทำให้ฝั่งที่เราไม่เอียงจมไปกับดิน แล้วมันจะเสียหายอุปกรณ์เรา มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับรถไหมครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะถามเลย ลูกค้าก็เคยขับมา อันนี้เออ
แต่แต่แต่ตัวนี้ทำไมมันชอบเสียงดังครับคานคานตัวเนี้ย
ไอเรื่องระบบ คานมันดังยังไงพี่
เวลาวิ่งมันดังแก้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 งเหมือนมันหลวม
เก่งเก่งเก่ง ปกติมันมันให้ตัวพี่นี่มันมีตัวนี้ ตัวข้างหน้ามันให้ตัว
ผมว่ามันเหมือนตัวตัวนี้หลวมเนาะ
มันจะอยู่อย่างนี้ ดังอยู่นี่เหรอครับ
ครับมันมันมันโยก
ไหนนะพี่พี่ลองสตาร์ทเครื่องให้ผมดูมันดังยังไง ล็อกไว้
แต่บางครั้งเราวิ่งมัน มันดัง
ให้ตัวมันเข้า
แต่บางครั้งมันก็ดังแต่บางครั้งมันก็ไม่ดังเนาะ
มันเป็นที่บูทยังไม่เข้าตัวมั้งพี่ ถ้า ไม่
มันมีที่อัดจระบีไหมครับตรงนี้
มันอัดกับหัวพี่ถอดออกแล้วก็อัด ปกติมันจะมีหัวอัดมานะ
นะผมก็ว่า
เฮ้ยทำไมมันไม่มีวะรุ่น โอ้นี่ <laughs> ผมหาอยู่นี่พี่
มีไหม
ผมว่าเอ๊ะปกติมันมีหัวอัดนะ
อ๋อ
เพราะบางรุ่นมันอยู่คนละที่กันไงผมก็เลยเอ้า อยู่ข้างใต้เลยพี่ต้องยกขึ้นอย่างเงี้ยถึงเห็น หัวอัดรอลื่น แต่รุ่นอย่างเงี้ยดีเวลาเขาเรียกอะไรเวลา maintenance เวลาดูแลรักษามันง่ายข้างล่างมันไม่ติดอันนี้ไง
กลัวแต่ชนต่อนะ
นั่นแหละกลัวจะชนต่อส่วนมากก็กลัวอย่างนั้น อันนี้ข้อดีมันสูงเวลาเราทำไร่ก็เวลายกล่องล่องล่องมันนะเออ
ครับ เวลาขุดมันขุดอะไรมันก็ดี
มันจะดี อันนี้ผมแจ้งระยะชั่วโมงการเปลี่ยนถ่ายก่อนนะครับผมระยะชั่วโมงการเปลี่ยนถ่ายห้าสิบชั่วโมงแรก
อ๋อครับ
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้พี่ ห้าสิบสี่ร้อยครับผม
อ๋อ ตัวนี้เราใส่ บี ยี่สิบได้เหรอครับรุ่นนี้
ไม่แนะนำให้ใส่ครับเพราะ บี ยี่สิบ น้ำมันไม่สะอาด
อ๋อแต่มันรองรับ
ให้เติมเออครับมันรองรับเฉยๆแต่ไม่แนะนำให้ใส่ถ้าพี่ใส่ บี ยี่สิบ พี่จะเปลี่ยนถ่ายบ่อยขึ้นเห็นไหมมันจะถี่แต่ถ้าพี่ใส่
อืม
บี เจ็ด มันจะกว้างขึ้น
ครับ
เป็นห้าสิบแล้วก็สี่ร้อยเลย สี่ร้อย แปดร้อย อ่าลูกค้าก็คือพอถึงห้าสิบชั่วโมงลูกค้าก็โทรแจ้งศูนย์ ศูนย์จะโทรมาแจ้งลูกค้าว่าลูกค้าสะดวกวันไหนแล้วเขาจะให้ช่างมาเปลี่ยนถ่ายให้อยู่ในประกัน
เปลี่ยนเปลี่ยนฟรีไหมครับนี่ช่วงช่วงแรก
ช่วงแรกฟรีค่ารถค่าแรงครับเสียค่าน้ำมัน
อ๋อเสียค่าน้ำมัน
เสียค่าน้ำมันอย่างเดียวฟรีค่ารถค่าแรงไม่ว่าซ่อมตัวไหนนะครับถ้าอยู่ในประกันคือฟรีค่ารถค่าแรงหมดเสียแต่ค่าอะไร
ฟรีฟรี หนึ่งปี
อ่าหนึ่งปีหรือเอ้ยสองปีหรือพันห้าร้อยชั่วโมง
สองปี
ดูตามเลขพันห้าร้อยชั่วโมงถึงเราก็
อ๋อพันห้านะ
หมดหรือว่าสองปีก่อนแต่ในระหว่างนี้ที่ว่ารถอยู่ในประกันหรือนอกประกันไปแล้วเขาจะมีตรวจเช็คประมาณห้าครั้ง คืออันดับแรกหนึ่งเดือนแรกก็จะมีคนมาตรวจเช็คให้ลูกค้ามาตรวจเช็คไม่เสียค่าอะไรนะครับเขามาดูให้ลูกค้าว่าไอ้รถมีข้อบกพร่องตรงนี้นะครับลูกค้าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็อยู่ที่ลูกค้า อืมพยายามถ้ามีช่างมาขอตรวจเช็คให้เขาตรวจเช็คเลยเพราะหนึ่งมันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายสองมันจะ save เราไปด้วยเพราะว่าถ้ารถเราเป็นอะไรขึ้นมาเขาจะไปตรวจประวัติว่าเอาเวลาช่างมาเช็คให้ตรวจเช็คไหมอย่างเงี้ยสมมติว่าให้ช่างมาตรวจเช็คแล้วมันเป็นที่เครื่องอ่าลูกค้าสามารถเคลมเครื่องได้อะไรอย่างเงี้ยครับเคลมคอมฟรีได้หมดเลย
อืม
บางทีเอารถเข้าศูนย์ก็ไม่เสียอะไรเลย
อืม
ครับผมเพราะรถอยู่ในประกัน เช่นถ้ารถลูกค้าเป็นอะไรตอนนี้สมมติซีลรั่วเนี่ย ไอ้การดูแลรักษาเนี่ยแนะนำพวกนี้นะครับเนี่ย อ่าซีลเพลาตั้งเอ้ยซีลเพลาตั้งอยู่นี่ไอ้ลูกหมากแล้วก็ซีลดุม เวลาล้างล้างพวกนี้ครับ
อ๋อ
เนี่ยซีลลูกหมากซีลดุมข้างหน้าเหมือนกันข้างหน้าจะเอ้ยข้างหลังก็เหมือนกันข้างหลังจะมีดุมเนี่ยครับ
ถ้ามันติดโคลนเยอะๆไม่ค่อยดีเหรอ
ลูกหมากเนี่ยนะมันติดดินอย่างเงี้ยล้างครับ
อ๋อ
ล้างมัน ให้แนะนำให้ล้างพวกนี้พวกนี้กับพวกดุมเนี่ยครับ คือพวกนี้มันเป็นพลาสติกไออุปกรณ์ที่เขาไม่รับประกันน่ะ มันเป็นยางเป็นพลาสติกเวลาเราล้างคือมันช่วยกันเศษดินเพราะพวกนี้
อืม
ถ้าเราไถดินตมอย่างนี้ใช่ไหมครับพอมันแห้งมันแห้งปุ๊บมันจะแข็งเวลารถมันหมุนตลอดเวลาใช่ไหมมันก็จะสีสีสีแล้วมันก็จะขาดครับผม
ตัวนี้ยังไม่ได้อัดจระบีแล้วทำไมจระบีมาจากไหน
เขาเขาอัดไว้ให้ครับ
มัน
เขาเขาอัดมาแต่ศูนย์แล้วครับ
ซิน อ๋อ
เขาอัดเผื่อไว้ให้ลูกค้าอยู่แล้วเพราะว่าจาระบีเนี่ยโดยปกติแล้วทุกยี่สิบชั่วโมง หรือสองร้อยชั่วโมงแล้วแต่เรา ถ้าเราใช้งานบ่อยแล้วก็อัดก่อนทำงานทุกครั้งแต่ปกติแล้วก็จะอัดทุกยี่สิบชั่วโมงครับ ตามตารางการดูแลรักษา อัดทุกยี่สิบชั่วโมง แต่ส่วนมากลูกค้าจะอัดก่อนไปทำงาน ก่อนใช้งานก็อัดก็ได้แต่ไม่ต้องอัดเยอะนะครับเพราะพวกนี้มันเขาเรียกว่าเขาให้เขาใส่มาให้อยู่แล้วรูระบายให้
เขาเขาเขาให้อัดเยอะไหมครับไปพวก พวกนี่แหละพวกนี่แหละครับ
ไม่ไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องเยอะครับหนึ่งสองสามก็พอแล้วไม่ต้องให้มันออกมาขนาดนี้เพราะพวกนี้เวลามันออกมาเห็นไหมพี่
อืม
เวลามันโดนดินปุ๊บมันจะแข็ง มันจะแข็งปุ๊บมันจะไปเสียดสีพวกนี้อีกทีหนึ่ง เราอัดพอประมาณนะครับหนึ่งสองกดหนึ่งสองสามพอ
เคย บางครั้งเคยอัดจนแบบมันมันลูกยางแตกเนาะ
อ่าสมัยก่อนอ่าสสมัยก่อนเราอัดอย่างนั้นสมัยก่อนโยมเราเขาอัดอย่างนั้นสมัยนี้ไม่ต้องอัดเยอะขนาดนั้นเพราะไอ้พวกนี้มันทำไอ้นี่มาให้เรียบร้อยแล้วมันทำให้เขาเรียกอะไรรูระบายมาให้แล้วแต่ก่อนมันไม่มีรูระบายอันนี้เขาอัดมาเต็มที่ให้แล้ว
อืม
ไม่ต้องอัดเยอะครับอัดพอได้ใช้อันกดหนึ่งสองสามพอไอตัวบีบ
แต่รุ่นนี้ มันแปลกเนาะมันมีที่ชาร์จแบตด้วย
ใช่ใช่ เอส พี เอส พี ทุกรุ่นครับถ้าลงท้ายด้วย เอส พี จะมีกระป๋องนี้มาให้ มีที่ชาร์จแบตที่กล่องเครื่องมือมาให้
รุ่นที่แล้ว
มันไม่มีเอสพี
รางกุญแจไม่ดีเลยรุ่นที่แล้วอะ
มันจะไม่มี เป็นลังแบบไหนลังเหล็กเหรอ
แค่พลาสติก เปิดปิดเฉยๆแล้ว
ไม่สวยอย่างเงี้ยเนาะ
ไอ้นี่ก็หักง่ายด้วย
ใช่มันไม่รองรับน้ำหนักมาก
มันเล็กๆขนาดนี้เลยครับ
แต่ตัวนี้ผมยอมแล้วรุ่น เอส พี มันทำไอ้นี่มาสวย ไว้น้ำได้ชาร์จแบตได้ มันทำมารองรับพวกไอ้วัยรุ่นรุ่นใหม่
เนี่ยแต่ว่าทำมาสูงเกินไปเนี่ยยกมาชนแล้วนี่
อืม อุ้ยทำไมยกอ๋อใช่มันเบามันก็ยกขึ้น
ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเลย มาเอาดีนะเห็นเอาก็เลยคลายตัวนี้ออกอีก
อายุ เฮ้ยทำไมมันถึง อ๋อดึงตัวนี้ตึง ยกตัวนี้สูง ใช่ใช่พี่ เออว่ะ ปกติอ๋อมันอยู่ที่เราตั้งตัวนี้อยู่ที่เราตั้งตัวนี้ถ้าตั้งให้ลงลึกก็บีบเยอะหมุนออกเยอะจะเข้าลึกถ้าหมุนออกสูงก็เข้าบาง
แล้วถ้าจะ
ใช่ เนี่ยฝาหน้ามันลอย นี่แสดงว่ามันเข้าลึกพี่
มันขึ้นมาถึงเนี่ยรุ่นรุ่นเก่าเหมือนกันเราต้องระวังตรงนี้ครับ
อืม ครับ
นี่ต้องระวังเลย
ใช่
ยิ่งแต่สีสวยๆนี่ถลอกแล้วเคมได้ไหมนี่
อืม พันหงุดหงิดถามเชลพี่ไอ้นี่มันเป็นเพราะเราไง <laughs> มันไม่เป็นเพราะอุปกรณ์
โอ้มันมันมากับศูนย์ก็ยกขึ้นมันก็โดนแล้ว
ไม่ อันนี้
ผมจนมาคลายลงอีก
มันมันอยู่ที่เราตั้งนี้ด้วยพี่
นั่นแหละ
อืม ถ้าเราตั้งไอ้มันลงลึกเกินใช่ไหมมันลอย มันลอยเกิน มันยกสูงไง ตามตามตาม step มันแหละพี่ ถามเซลล์ก็ได้เผื่อเซลล์เขามีอยู่ ถามเซลล์เผื่อเขามีอยู่เอามาให้ แต่พวกนี้มันมันอยู่ในอุปกรณ์สิ้นเปลืองเขาไม่รับประกันนะพี่เขารับประกันพวกตัวเครื่องพวกอะไรไงข้างใน
อ๋อครับ
โอเคนะพี่เนาะ
ครับ
พี่เซ็นให้ผมหน่อย